ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มาออกหาผึ้งอย่างเช่นเคยแล้วครับ ครับไอหลังนี้ที่ผม ลงไว้ใน เป็นรูปภาพครับ ครบ10 กว่าวันแล้วนะครับ หัวน้ำขึ้นแล้วครับ ครับ แต่ปัญหาครับ หนามชะอมทั้งนั้นเลยนะครับพันขึ้นไปเลยครับดู โอ้โห มีแต่หนามทั้งนั้นเลย ปัญหาใหญ่เลย ต้องถางหนามกันพักใหญ่แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวรอ ขึ้นไปรับชมด้านบนเลยนะครับ ครับนี่ครับ ก็ได้ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ตอกทอยขึ้นมาครับ หลัง หัวน้ำดูจะอุ้มๆอยู่นะครับหลังนี้ ครับตรงหัวน้ำ เหมือนจะป่องออกมาครับ ต้องลงไปลุ้นดูอีกทีนะครับว่าจะมีน้ำไหม ขึ้นยากเลยครับมีแตหนามครับ นิ้ว
ชะอม
เลือดออกไปแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ
เดินบนต้นครับ จับครับ ตอนนี้ ครับน้ำสวยๆครับ
มันแจ่มเลย นี่ครับน้ำ แจ่มเลยนะครับ ปิดตาแล้วครับ หัวน้ำสวยเลย นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวขอตัดนะครับ เอาคีบไหมนะ เดี๋ยวให้พี่ชายถือให้นะครับกล้อง ตัดกัน โอ้โหหนามเยอะจริงๆ
ฟันครบก็ไม่ค่อยจะดีครับ แต่ก็ได้อยู่
เยอะครับ ต้องตัดหนามเลย ดูกันยาวๆครับ เอามีด
มีดอยู่ไหน
ที่กระถุงอยู่ในกระเป๋า นู่นเลย
ฮะ
นู่นเลย
ข้างล่างเหรอ
กระเป๋านั่นน่ะ
เป๋านี้
ถุง
อ่ะถือก่อนถือกล้องก่อน
สวยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มตัดเลยครับ นี่ถ่ายอันตรายอยู่ป่ะ
มันก็ว่า 0.6x ป่ะ
อ่ะทิ้ง
ดูผึ้งครับ เกสรเยอะนะ โอ้โหมีดหักเหรอ เฮ้ยน้ำหวานร่วง เฮ้ยน้ำหวานร่วง รังมันร้อนครับ อากาศมันร้อนครับรังมันก็จะ ร่วงง่าย ปิดฟ้าเสร็จ น้ำครับ
จำครับ
น้ำสวยๆครับ
เหนียวเลย
ครับหนามเยอะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปหัวน้ำกันข้างล่างนะครับ
ครับก็มาสรุปหัวน้ำกันที่บ้านนะครับ นี่ครับจะเป็น2ลังนะครับ เมื่อวานกับวันนี้นะครับผมรวมกันแล้วแต่ยังไม่ได้คั้นนะครับ6 โล 5 โล 6 โลครับ ครับถ้า ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับสวัสดีครับ